เท่ากับกล่องชุดน้ำเลยนะคะนี่เอามาเทียบได้เลยนะ
จริงไหม
จริง
มีชื่ออ่ะ
หนูเดา อ่า
เห็นไหม
นิดนึง
ใหญ่กว่า แต่เฮ้ยอันนี้อ้วนอันนี้อ้วนได้เกือบได้
อ๋อ เท่ากันเลย เฮ้ย เกือบ
ถ้าแบบเห็นแค่ตัวเคสอาจจะดูไม่ออกมันเล็กขนาดไหนนะต้องแบบหาของที่แบบคุ้นเคยมาวางเทียบ
เท่าไหร่คะแบบนี้
เท่านี้แหละ หมื่นสองร้อยเก้าสิบ
เฮ้ย ว่าไป
ถูกที่สุด
ถูกมาก
ตั้งแต่โลกนี้เคยมีมา ซี พี ยู นี่เป็นอันนี้ Ryzen ห้า สี่พันหกร้อย จี หก Core สิบสอง thread แล้วก็การ์ดจอนี่เป็น Radeon Vega อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดอ่าแต่มองไม่เห็นนะการ์ดจออ่ะเพราะว่าการ์ดจอเนี่ยมันเป็นการ์ดจอที่มีอยู่ใน
อื ม
ซี พี ยู ก็คือเรียกเป็น Graphic on ซี พี ยู นั่นเอง มันจะอยู่ในกระดองเดียวกันกับตัว ซี พี ยู เลย แล้วก็เวลาใช้งานก็คือใช้งานโดยการต่อผ่านตัว motherboard โดยที่นี่มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี ดี วี ไอ ของตัวบอร์ดมาแบบนี้นะครับ